ตอนนี้เราก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้าน tokuya ทุกชิ้น หกสิบบาท จากฟิวเจอร์ ซื้อมาสองอย่าง อย่างแรกเป็นนี้ เป็นแม่พิมพ์ซิลิโคน นี่นะ ก็เป็นแบบนี้ ก็จะงอได้ จะมีกระต่ายหัวใจ หมี โบ แมว ดาว ดอกไม้ แล้วก็แอปเปิล เป็นสีเหลือง เข้านิ้วโป้งตรงนี้ลึก แล้วก็จะมีเป็นขา ขาอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย มันจะมีเป็นใบมาให้ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ตรงถึงตรงนี้จะมีเป็นรูปแม่พิมพ์อยู่ แล้วก็เหมือนเอาถาดไปวางปิดไว้ ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้ แล้วก็เอาถาดปิดไว้ อย่างต่อไปก็เป็นอันนี้ หัวบีบวิปครีมกับถุง นี่นะ ก็จะมาแกะ อันนี้มีอยู่สามหัว ก็จะแกะตรงนี้หัววิปครีมก็จะมีสามหัวอย่างนี้ ก็จะมีหัว หัวอย่างเงี้ย นี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกหัวอะไร หัวกิบดอกลำดวนแล้วกัน ตั้งชื่อเอง อันนี้ก็เป็นหัวบีบธรรมดา แล้วก็อันนี้ จะมีเป็นหยิบเหยาะนิดหน่อย อันนี้ก็จะใหญ่สุดนะ มีสามอัน แต่ก็ไม่เป็นถุงนะ ก็เขียนบอกขนาดอยู่ อันนี้เราเอาอันเล็กมาจริงๆมีอันใหญ่กว่านี้ด้วย แต่เราเอาอันเล็กมา เราก็จะหยิบมาถุงนึง นี่นะถุงก็จะเป็น แบบนี้ อันนี้ไซส์เล็กสุดแล้วนะ ก็ยังใหญ่ นี่นะ ของที่เราซื้อก็มีแค่นี้แหละ ว่าจะไปซื้อที่ไดโซะแต่ หาร้านไม่เจอ แล้วไม่เคยไปด้วยไดโซะ ก็เลยไป tokuya แทน